สำหรับคลิปนี้ครูหน่อยก็จะมาตอบคำถามกันนะคะว่าขายน้ำมันขวดต้องจดทะเบียนไหมใช่ไหมคะ เมื่อคลิปก่อนครูหน่อยก็ให้ความรู้ไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับการ ที่ขายน้ำมันขวดก็คือซื้อน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแล้วมาแบ่งขายเป็นขวด สำหรับวางขายหน้าร้านร้านโชห่วย หรือว่าร้านข้าวแกงร้านอะไรของเราที่มันห่างไกล กับปั๊มน้ำมันใหญ่ๆเราก็สามารถทำได้เพราะว่าได้กำไรดีนะคะการันตีชัวร์ว่าได้กำไรแต่ ต้องขออนุญาตไหม อันนี้ครูหน่อยบอกเลย เราอยากขายก็ขายได้เลยเพราะว่าเป็น ที่ว่า ขายได้เลยแล้วก็ขออนุญาตไม่ต้องรอให้ อนุญาตก่อนค่อยสร้างเหมือนปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ก็คือต้อง ขออนุญาตไปก่อนขึ้นอนุญาตเราค่อยสร้างได้แต่ว่าเราจะขายน้ำมันขวดเล็กๆที่หน้าบ้านเราขายไปได้เลยแล้วก็ไปขออนุญาตทีหลังไม่มีปัญหาอะไร ก็จะทำตามแค่ระเบียบ ทางราชการว่าเราจะต้องขออนุญาตอย่างไรสิ่งที่เตรียมไปอยู่แล้ว ไปราชการก็จะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สถานที่ตั้งร้านค้าของเรานั่นเองนะคะไปขอจดทะเบียนแล้วก็ทำตามพนักงานเพื่อนบอกได้เลยแต่ว่าการันตีว่าเราได้ ชัวร์กำไรนะคะ เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายหรือว่าไม่ให้มีค่าปรับต่อไปในอนาคตเมื่อเราขายแล้ว ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่ไปขออนุญาตได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรมาทีหลัง ค่า ปรับมันจะแพงมากใช่ไหมคะการทำทุกอย่าง ตอนแรกอาจจะไม่ผิดกฎหมาย อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเมื่อเราขายดีหรือว่าขายได้มากขึ้นมันก็ต้องมีคู่แข่ง มีคนไม่ชอบเรามีคนชอบเราถ้าเมื่อเขาแจ้งไปเมื่อไหร่เราผิด ก็ ทำให้เราเสียเวลาเสียค่าปรับ นั่นเองจะไม่คุ้มนะคะฝากว่าต้องไปขออนุญาตที่เทศบาลหรือว่าอบต.ใกล้บ้านท่านก่อนนะคะไปสอบถามพนักงานได้เลยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูหน่อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย